ไทยอยู่ในต่างประเทศ อันนี้ผมมีอาจารย์เปิดเปิดสดๆได้ละนั่นคืออาจารย์คนคุณพ่อดาบเซียนย่องเด้อ
ครับผม
เลขตัวใดก็ก็พี่น้องก็
อืม
เพิ่นก็รู้ผมผมได้มากก็ได้กับเพิ่นนั่นแหละ
ให้ ครับ
อืม
อืม
เอา
อืม
ผู้เจ้าสิสัมภาษณ์เพิ่นแบบใดก็ขอให้คุยกับเพิ่นเด้อ
ครับผม อันนี้คุยสดๆกับอาจารย์ของคุณพ่อเซียนระยองนะครับเนาะอืม
ครับผม
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็อ่าขอเว่าภาษาอีสานบอกครับผม
ก็ไม่ไม่นะครับ ผมผมพูด
โอ้โอเป็นคนภาคกลางคนระยองนะครับเนาะอ๋ออ๋อวันนี้นี่พอดีตอนเช้าได้กินข้าวเจ้ามาพอดี
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> ก็เลยได้
อืม
อ่าสัมภาษณ์สดๆจากอ่า
อืม
อาจารย์ของ
อ่า
พ่อดาบเซียนระยอง
ครับผม
อืมครับ
ครับผม
ครับผมอ่าสวัสดีปีใหม่ครับพ่อครับ
อืม ครับผม
ครับสวัสดีปีใหม่เหมือนกันครับ
อ่าสวัสดีครับผม
ครับผมอืม อืมคือที่ไปที่มาของอ่าตัวเลขที่จะปล่อยนี้ มาจากคุณพ่อโดยเฉพาะใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
โอ
โอ้้
อืม
อ่า
ได้ฟังสดๆจากคุณพ่อวันนี้ เอฟ ซี ทั่วประเทศ หรือว่าทั่วโลกก็ดีใจครับ อืม
ครับผม
อ่า
เอางวดที่ผ่านมาก็แปดหกสามเนาะ
ครับผม
แปดหกสามพี่น้องคือห้าฟ้าปีนแตกกันมานึ่งทึ่งเทือดครับเนาะ
ใช่ครับ
อ่าก็เป็นสูตรเลขสูตรเลขเด็ดเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่าพี่น้องเนาะคนรอทั้งประเทศเลยสำหรับวันนี้
ครับ อืม
เนาะมีที่เด็ดก็นี่พี่น้องฟังเสียงสดๆที่ไปที่มาต้นเหตุของเลขแปดหกสาม
ครับ
อ่าพ่อดาบเซียนระยองนี่คือครูบาอาจารย์เพิ่นเพิ่นว่า
ใช่ครับผมอืม
เออเคยอืมโอ
อยาก้จะให้คุณพ่อเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ย <laughs>
โอ้
อ่ะ
ยว่าว่าให้ให้คนพูดไม่เก่งมาเล่านี่มันจะจะจะดีแล้ว
โอ้ยคนขั้นแขวหมดแล้วครับ
เอา จากดีกว่า
อ่า
เออครับผม
เอาต่อยมันสิต่อยตัวไหนก็ต่อยมันครับ
เออ
อืม
เอาบนแล้วกันเลยเนาะ
อ๋อครับผมครับผมนี่แหละแล้วได้ยิน
ครับผม เออ
อ่า
เอาเอาเรื่องวิ่งไปก่อนนะ
ครับผม
ฝันที่หกอ่ะ
ฮะ
บนบนฝันที่หก
เอา
บนเลขวิ่งฟันหก
ครับ
อืมอันนี้เป็นอาจารย์พงษ์เป็นอาจารย์ของคุณพ่อดาบเซียนระยอง
หก
บน
วิ่งวิ่งหกลักไหนก็ได้บ่ครับ
วิ่งหกน่าจะหลักสิบเน้นที่หลักสิบ
โอ้ว้าวพี่น้องเอ้ยนี่ละ
อืม
ใครที่เสียดวิ่งพี่น้อง
บน อ่าหลักสิบ หลักสิบบน
อ่า เอาหลักสิบบนได้มาแล้วครับผมเน้นไปที่หก
ครับ
อ่า หลักหน่วย ยังคงเดิมบ่พ่อเจ็ดแปดเก้าบ่
หลักหน่วยยังคงเดิมครับ
อ้าว
อืม เจ็ด
หลักหน่วยยังเจ็ดแปดเก้า
เออ เจ็ดแปดเก้าก็เอาเข้ามาใส่ก็คงจะเป็น
เอา อืม
เออหกเจ็ดหกแปดหกเก้า
อืม อ้าวก็เลขพ่อสอที่พ่อเกินไว้ต้นน่ะ
เออ
ใช่ครับ
เออ ที่ว่าเฝ้าไปหาไว้
เออ
อ่ะ
หกเจ็ดเนี่ย
เออเอาหกเจ็ดหกแปดหกเก้าตัวไอ้หยังอ่าเรียกพ่อสอไหม
เออ อืม เออ
เออ
เป็นเลขส่งท้ายปีเก่า
อ่ะ
อืม อ้าว เอฟ ซี ครับผมได้ยินแล้วก็ฟ้าวไปหาหยิบจับเด้อครับเด้อ
อืม อ
แต่ว่ายังบ่ทันได้สะเด็ดน้ำคือมื้อนี้
ืม อ่า อ่า
ให้สะเด็ดน้ำไปเลย
ครับผม
นะครับเนาะ
อืม พ่อจับคู่ให้มีตัวไหนเนี่ย ชุด
จับคู่กันน่าจะหกเจ็ดหกแปดหกเก้านั่นแหละครับ
อ่าเอา
โอ้
หกเจ็ดได้พี่น้องเด้อ
หลักสิบได้มาหกมาจับคู่ใส่เหล็กหลักหน่วยคือหกเจ็ดหกแปดหกเก้า
ครับผม
นะครับเนาะ เจ็ดหกแปดหกเก้า
อืม โอ้คือวิ่งวิ่งหกได้เนาะ
ครับ
วิ่งหกได้พี่น้องเด้อ
ไปดีนะ
ฮะ
เน้นตัวกันไว้หน่อยก็ดี
ตัวกัน
ครับ
กันตัวไหนครับ
หลักร้อยน่าจะเป็นสี่อ่ะ
หลักร้อยน่าจะเป็นสี่
โอ้
อ้าว
เลยที่เหลือก็ลองผสมกันดูลองใส่กันดู
ครับผม อืม
หลักร้อยเป็นสี่
เออ
ครับ
อืม
อืม
ก็ สี่หกเจ็ดสี่หกแปดสี่หกเก้า
ประมาณนั้นครับ
อ่า แล้วมีตัวฟันไหมครับ
ฝันก็น่าจะ ตัวนะเอาสี่หกเจ็ด
อ่า
สี่หกเจ็ดตัวฟัน
สี่หกเจ็ด สี่หก แปด สี่หก เก้า
อืม
ตัวเน้นๆก็คือสี่หกเจ็ดบ่พ่อ
ครับผม
อ้าวพี่น้องเอ้ย มันสิขึ้นอ้อยขุดมันอยู่กับฟ้าวไปหาเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม ได้มาแล้ว
ฟันเม็ดเดียว
อ่า
สี่หกเจ็ด
พ่อมีโอกาสปีนบ่
มีไหมอ่ะเหรอ
อ่ามีโอกาสปีนหกเป็นเก้าไหมหรือว่ายังไง
ไม่ ไม่มีครับ
โอ้คือต้องตรงๆอย่างเดียว
ครับ
เอาสุดสามตัวพ่อดาบเซียนระยองเด้อเพียงเด้อมาสองพลังบวกกันแล้วเนาะกับครูบาอาจารย์เพิ่นนั่นแหละอ่า
อืม เป็นปรมาจารย์
อ่า
เอ่อที่มาจากซองละหนึ่งแสน
อ่าต้นเหตุเนาะ
ต้นเหตุ
อ่าดังฮือห้างวดนั้นพี่น้องสามตัวแตกคือกัน
ครับผม
อ่าก็สามตัวเน้นไปที่บน
ครับ
อ่าสี่หกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเนาะของพ่อดาบเซียนระยองครับตัวกันตัวร่องว่างเลยครับ
เลขล่างพอมีกันหรือยัง
เลขล่างก็ยังไม่ได้ครับ
เหรอจะลองเอาไปเสี่ยงโชคดูไหม
ครับผม
อ๋องวดนี้โปรโมชั่นแถมเลขล่างด้วย
ครับ
เอาเลขล่างความพี่น้องเอ้ย
เอาบอกเที่ยวเดียวนะ
ครับ
ครับ
ก็วิ่งเน้นที่สองเลย
โอ้
ล่าง
อ่ะ
อืม
ล่าง
วิ่งวิ่งสอง
เอาใครอยากวิ่งวิ่งสองได้พี่น้องเด้อล่างเด้ออ่า
ให้ของขวัญทั้งหน่อยก็จับสองตัวไปเลย
ครับผม
เผื่อไปรวยกัน
อ่า
อ่าหกสองสองหก
โอ้ไปกลับด้วย
หกสองสองหกครับ
ครับ แต่ก็กันไว้หน่อยนะเผื่อมันกันไว้หน่อยเผื่อหนึ่งมา
ครับ ครับผม
อ่ากลายเป็นหกหนึ่งหนึ่งหก
โอ
กันไว้กันหน่อย
้ หกหนึ่งพี่น้องออกดูดูเอาตัวกันแต่ว่าตัวตัวฟันก็คือหกสองสองหก
ครับ
อ่าตัวที่เน้นละพี่น้องเนาะกับบ่หลายคู่หรอกโอ้ติดหกติดหกบนทั้งบนทั้งล่างตัวนี่
ใช่
โอ้หกทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง
แต่ข้างบนฟันหกข้างล่างฟันสอง
อ๋อ <laughs> บนฟันหกล่างฟันสอง
อืม
อ่าแต่ว่าอ่าเอาพิจารณาเอาพี่น้องเนาะอันนี้ก็ไม่มีโอกาสกลับหัวเนาะพ่อเนาะ
ไม่มีโอกาสแล้วครับ
อ่าก็เอาแขนแขนเข่งเข่งรถพี่น้องเนาะบ่ต้องไปกลับให้มันวุ่นวายเพิ่นว่าอืม
ใช่แต่จะรวยก็ให้รวยไปเลย
ครับผมบ่ต้องไปเสียเงินเสียทองหลายให้ของขวัญปีใหม่พ่อดาบเพิ่นสปอร์ตพี่น้องอ่าว่าหันเหลือกระสอบว่าซั่นอืมนับเงินดูเอ่อเป๊ะเป๊ะอยู่อืม
ครับ ครับแค่นี้เนาะเดี๋ยวคุยกับ
ครับ
คุณพ่อเตียนระยองเนาะ
ครับผม
ครับผมเอาขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
เอาครับผม
ครับสวัสดีครับผม
เอาขอบคุณอ่า
อ่า ขอบคุณคุณพ่อสมพงษ์คุณพ่อพงษ์ครับเป็นอาจารย์ของคุณพ่อดาบเชียรระยอง
อ่า ครับผม อ่า
อ่าเมื่อนี้เพิ่นว่าเว้าบ่หลายครับเว้าหน่อยๆ
อ่า อืม
แต่ว่าต่อยหนักๆอืมเอาหมัดเด็ดไปเลยเพิ่นว่านะครับเนาะ
อ่า อืม
อืม
ครับครับครับสวัสดีครับ
อ๋อครับผม
ครับผมสวัสดีครับคุณพ่อครับผม
โอ้ เสียงใจใจพี่น้อง
ก็อาจารย์มันเมาแล้วก็ตามนั่นแหละพี่น้อง
ครับ
อ่ะ
ผมก็อยู่น้ำอาจารย์มาเป็นสิบกว่าปีแล้วพี่น้อง
โอ้ครับผม
อ่า
นี่คือเพิ่นเว้านั่นคือของแท้พี่น้อง
อืม
อืม
เดี๋ยวผู้ใดถือเลขถือเบอร์ก็เดี๋ยวผมสิส่งมาไปไอ้เบอร์โทร
ครับ
ก็ผู้ใดอยากเป็น เอฟ ซี อาจารย์เพิ่นก็เดี๋ยวสิส่งหมายเลขเอ่อโทรศัพท์ให้เด้อพี่น้อง
ครับผม
อ่า
อ่าย้ำก็ผู้ใดเป็นแฟนคลับของของคุณพ่อดาบเซียนย่อง แต่คุณพ่อก็ให้มันผ่านปีใหม่กันนะพี่น้องจังสิแจกเงิน
โอ้ ครับผมโอ้ซิมี่ซิมี่โปรโมชั่นอยู่ที่พ่อ
โอ้ <laughs>
อันนี้เอาอาจารย์มาเมาเนี่ยให้พี่น้องเข้าใจเด้อเพราะว่าเพิ่นมาอยู่มาอยู่กับคุณพ่อ
ครับ
เป็นปีแล้ว
ครับผม
เลขนั่นแหละนี่คือเสี้ยนตัวจริงเลยล่ะบอกตรงๆเลยล่ะ
โอ้เสียงของแท้
แม่นอ่าซื้อคนซื้อหยังล่ะจำได้บ่
เอ่ออาจารย์พงษ์ครับผม
ครับผม
แม่นให้เอฟ
อืม
ซี เข้าใจเด้อ
อืม
ครับ
ผู้ใดอยากติดตามเดี๋ยวเสียเบอร์โทรให้
อืม อืม
ครับ
ก็ผู้ละช่วงไอ้คุณพ่อที่พี่แก่กันผู้ละจังจังเอาเบอร์โทรให้
ครับ
ครับจอครับผม
โอเคเด้อ
ครับผม
อืม
เอาย้ำที่เลขเลขคนใหญ่ตัวใดอะว่างั้นน่ะ
อ่ะ
อ๋อ ตัวเลขที่ให้มา นะครับเนาะ
ครับ
เอามาเฮงว่าเนี่ยลัก เอ่อ
ก็
หลักสิบบน
อืม
เอ่อหลักสิบบนหกบนสี่
อืม
นะครับเนาะอืมแล้วก็มีอ่าไปจับใส่กัน ครับผม
เพราะเพราะฟังเพิ่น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 ลืมบอก
โอ้ครับผม
เพิ่นลืมบอกว่าไอ้อ่าหกหกเจ็ดหกหกแปดหกเก้าเพิ่นลืมบอก
ฮะ
ลืมบอก คือ อืมหกหกเจ็ดสิพ่อ
แอน บอกบอกง่ายๆกันหลักร้อยเป็นหกเป็นเป็นสี่นั่นแหละ
โอ้ อ่า
อืม
ออก
โอ้ตัวกัน
ผมว่าตัวการทุกอย่างนี่เป็นของแท้หมดทุกโตเลยล่ะ
หกหกเจ็ดแล้วพ่อโอ้หลักร้อยมีมีสี่กับหก
อืม
แม่หลักร้อยมีสี่กับหก
ครับผม
อันอาจารย์เพิ่นเพิ่นลืมบอกเพิ่นเลยฝากคุณพ่อมาเมา
หกหกเจ็ด
เออ
หกหกแปด
หลักร้อยมีหกมีสี่
ครับผม
เพิ่นเพิ่นแต่เพิ่นเพิ่นฟันให้ตัวไหนล่ะ
อ่า
เพิ่นฟันให้ตัวไหนเมื่อกี้เนี่ย
ฟันไป
เอ่อสี่หกเจ็ด
นั่นล่ะเขาขึ้นนั่นแหละคือของแท้
โอ
โอ้้ครับผมอืม
อืมของแท้ของแท้
ออกจากปากคุณพ่อ ดาบเส้นย่องแม่นว่า
ครับผม
ครับผม
นั่นคืออาจารย์รับฟันให้แล้วเอาตัวนี้แหละ
แคปหน้าจอครับผม
อืม
เฮงปังปัง